ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 ครับ เมื่อคืนวูล์ฟแฮมป์ตันกับเวสต์แฮมไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ บวกทั้ง 2 คู่เลยนะฮะ วันนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ รอบรองชนะเลิศนัด2นะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับทีมดังจากฝรั่งเศสนะครับเวลาการแข่งขันตี 2นะครับสนามเอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งครบลูกนะครับ ผลงานพบกันล่าสุดนัดที่แล้วนะก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะคาบ้านนะ 1-2 นะครับสภาพทีมทั่วไปนะครับ เรือใบสีฟ้าเจ้าบ้านวันนี้นะครับ ปีนี้ไม่น่าพลาดนะครับ น่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้อย่างไม่ยากนะฮะวันนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาจัดทีมระบบ 4-3-3 ยังมีเควินเดบรอยน์นะครับคีไอกุนโดกันนะครับโรดี้เอนาเดสนะครับประจำการนะส่วนตัวอื่นครับไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซินวาริยาดมาเลสครับฟิลโฟเดนราฮิมสเตอร์ลิงลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้ครับ ด้านทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะรองจ่าฝูงลีกเอิงของฝรั่งเศสเฮดโค้ชอาเจตายนะครับมาซิโอโปเชติโน่นะครับมีนักเตะบาดเจ็บบ้างนะครับทั้งคูนเบอร์นาร์ดแล้วก็อิลิซ่ากาน่านะครับวันนี้จัดทีมระบบ 4-2-3 นะครับอัดได้คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับที่ผ่านเขาไปกลับมาออกสตาร์ทอีกครั้งนะฮะโดยมีเนย์ม่าร์จูเนียร์มาโกเวรัตติอังเคลดีมาเรียมากินยอแล้วก็เลอันโดปาเรเดสนะครับอเลสซานโดฟอร์เรซี่นะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่าเกมวันนี้ครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาร้อนแรงนะครับ comeback 4เกมหลังสุดพร้อมเกมรับเกมรุกสอดประสานลงตัวนะหวังผลได้นะครับมีสิทธิภาพเก็บชัย5เกมตลอด6เกมหลังที่ผ่านมานะแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะรวมทั้งเกมเหย้าในแชมเปี้ยนลีกครับแข็งแกร่งมากนะกวาดชัยมา5เกมรวดเลยนะครับไม่ธรรมดานะฮะ ด้านทีมเยือนเปแอสเชความช่วยหลังดีเยี่ยมนะครับกลับมาเข้าเวรในเกมล่าสุดนะครับเกมรับเกมรุกหวังผลได้ทำให้กำชัยรวมกันแล้ว4เกมตลอด5เกมหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะตลอด5เกมหลังนะส่วนเกมเยือนแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีเสมอนะแบบนี้เรือสีฟ้าดูแล้วเล่นได้เนียบกว่านะฮะบอลไหลลื่นกว่านะ น่าจะอัดปารีสไปได้อีกครั้งไม่น่าจะมีพลิกล็อกนะ ดูจากฟอร์มแล้วไม่น่าพลาดนะแมนซิตี้เมื่อวานเปิดมาครึ่งลูกนะวันนี้ไหลไปครึ่งครบลูกคนก็ยังเชื่อว่าเป็นแมนซิตี้ที่ดีกว่านะครับแต่โอกาสออกเสมอก็สูงเช่นเดียวกันนะแต่ ปารีสต้องมาบุกนะบุกมากๆสู้กับแมนซิตี้ฟุตบอลเนี้ยบกว่าคิดว่าน่าชนะไปได้นะครับคู่นี้อยู่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครึ่งลูกเลยนะชนะหนึ่งลูกจบไปเลยนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับเราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวลาการแข่งขันตี 1นะสนามเดลนิเวิร์สโรดนะครับเลทไทยรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ดต่อปปนะครับผลงานพบกันทั้ง2ทีมนะครับเป็นรอตเธอร์แฮมแพ้ลูตันคาบ้านนะ 1-0 นะครับสภาพทีมเจ้าบ้านนะครับลูตันทาวน์นะครับทีละ2หมดตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพนะครับเฮดโค้ชชาวเวลนะเนธานโจนะครับจัดทีมระบบ 4-2-3-1 ยังมีเกรดเอเรอานะครับแฮร์รี่คอนนิกเคนแนนคูสเบอรี่ฮอลนะฮะเพอร์รี่ด็อกตันนะครับเอริยาอาเดบาโยนะครับโจมอนเลแล้วก็ทอมลอย ทอมล็อกเยอร์นะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดนะฮะจมอยู่ในโซนสีแดงนะครับอันดับที่2แชมเปี้ยนชิพครับมีโอกาสตกชั้นไปอีกนะฮะโอ้โหน่าเสียดายนะทีมกำลังดีนะฮะผู้จัดการทีมนะครับพอวอนะฮะเพิ่งเสียวิกตอร์โยฮันสันไปด้วยนะครับวันนี้จัดทีมในระบบ 3-4-2-1 จะแต่งด้วยเพดดี้ลาดาโปนะครับไมเคิลสมิธแองกัสแมคโดนัลล์นะครับยอนแมคโดนัลล์เจมี่ลิเซ่นะครับไดอันกิลนะครับโลอิสวิงนะฮะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะฮะลูตันผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีต่อเนื่องนะครับเก็บชัยเกมเดียวนะฮะตลอด3เกมหลังที่ผ่านมาและมีเสมอ2เกมนัดนะฮะก็ไม่ธรรมดาชนะ1เสมอ2นะครับแต่กำชัยรวมแล้ว3เกมตลอด5เกมหลังที่ผ่านมาแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะตลอด5เกมหลังที่ผ่านมานะฮะผลงานดูดีทีเดียวนะครับด้านทีมเยือนรอตเทอร์แฮมนะครับผลงานช่วงหลังมีสัญญาณดีขึ้นนะครับหลังแพ้5เกมติดต่อกันครับรวดเลยนะก่อนเสมออยู่ความปราชัยในเกมล่าสุดแม้จะเก็บเพียงได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะตลอด6เกมหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็คว้าชัยเหลือเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นต่อ10เกมหลังที่ผ่านมานะฮะอีกทั้งเกมเยือนไม่ดีนะฮะท้ายแมตช์นี้ดูแล้วลูตันทาวน์ดูดีกว่านะดูแค่ ภาพรวมนี่ก็ฟอร์มการเล่นดูดีกว่าเยอะนะครับแต่รอตเทอร์แฮมต้องพยายามนะต้องสู้ต่อไปนะครับเพื่อการหนีตกชั้นนะแต่เป็นเรื่องที่ยากแล้วนะฮะ ราคาลูตันทาวน์เมื่อวานเปิดมานะครับเป็นปปนะวันนี้ไหลมาเป็นเสมอนะฮะไหลลงนะเป็นเสมอบวก10ที่รอตเทอร์แฮมนะเมื่อวานรอตเทอร์แฮมตอบปปเหรอปีนี้ฟอร์มไม่ดีนะยังไงก็อยู่ลูตันทาวน์นะครับก็เลือกเอานะฮะว่าจะอยู่ราคาเสมอหรืออยู่ราคาปปนะครับคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะถ้าอยากกินมุมนึงได้น้ำน้อยหน่อยก็จัดราคารองปปเลยครับ เดี๋ยวต้องดูราคาไหลทีนะถ้ามันไหลเยอะราคาปปจะหายไปหรืออาจจะได้น้ำน้อยเลยนะครับนะอาจจะได้น้อยเลยนะครับคู่นี้จัดลูตันทาวน์ในบ้านนะครับทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกให้อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในบ้านคิดว่าชนะสูงนะฮะส่วนคู่ที่2นะครับให้อยู่ลูตันทาวน์ในบ้านเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสออกเสมอสูงนะครับนะจัดลูตันทาวน์ราคาเสมอหรือปปก็ได้นะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับติดไปนัวไม่หน่อยนะครับดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยทุกท่านวันนี้ก็สวัสดีครับ